สงครามเย็น เป็นภาวะความขัดแย้งระหว่างกลุ่มประเทศสองกลุ่มที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างกัน โดยกลุ่มที่ 1 คือประเทศเสรีประชาธิปไตย นำโดยสหรัฐอเมริกา และกลุ่มประเทศสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ นำโดยสหภาพโซเวียต ทั้งสองประเทศต่างเป็นมหาอำนาจใหม่ ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองที่แข่งขันกันเป็นผู้นำโลก ความขัดแย้งในครั้งนี้ไม่ได้มีการปะทะทางทหารกันโดยตรง แต่ใช้จิตวิทยาในการสร้างแสนยานุภาพทางทหาร โดยเฉพาะการพัฒนาและสะสมอาวุธนิวเคลียร์ การแข่งขันกันเป็นผู้นำทางอวกาศ การโฆษณาชวนเชื่อ และการแพร่ขยายอุดมการณ์ทางการเมืองของตนไปยังประเทศต่างๆ ผ่านการใช้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ การทหาร รวมทั้งสนับสนุนให้ประเทศสัมพันธมิตรทำสงครามตัวแทน สาเหตุของสงครามเย็น 1. การเปลี่ยนดุลอำนาจของโลก เกิดขึ้นภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศมหาอำนาจในยุโรปเช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล ทำให้มหาอำนาจในยุโรปอ่อนแอลง และสูญเสียความเป็นมหาอำนาจของโลก ประเทศที่เป็นอาณานิคมต่างประกาศตัวเป็นเอกราช ประเทศมหาอำนาจที่มีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และทางทหารมั่นคงกว่าประเทศอื่นๆ อย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ก็ได้กลายมาเป็นมหาอำนาจของโลกแทน 2. อุดมการณ์ทางการเมืองที่เป็นการแข่งขันกันระหว่างลัทธิทางการเมืองแบบสังคมคอมมิวนิสต์ ซึ่งนำโดยสหภาพโซเวียต กับลัทธิทางการเมืองแบบประชาธิปไตย ซึ่งนำโดยสหรัฐอเมริกา ทั้งสองฝ่ายต่างหาพันธมิตรเข้าร่วมอุดมการณ์เป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดความขัดแย้งและภาวะตึงเครียดทางการเมืองขึ้น กลายเป็นสงครามอุดมการณ์หรือสงครามเย็น วิกฤตการณ์การปิดกั้นเบอร์ลิน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเยอรมนี เนื่องจากเยอรมนีถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน นั่นก็คือ เยอรมนีตะวันออก มีการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียต และเยอรมนีตะวันตก ปกครองระบอบประชาธิปไตย ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกา ต่อมารัฐบาลเยอรมนีตะวันออกได้สร้างกำแพงเบอร์ลินกั้นระหว่างประเทศ เพื่อสกัดมิให้ชาวเยอรมนีตะวันออกหลบหนีออกมา การจัดตั้งองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศสองกลุ่ม คือ องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต เป็นองค์การระหว่างประเทศเพื่อต่อต้านสหภาพโซเวียต และองค์การวอร์ซอ เพื่อคานอำนาจกับกลุ่มประเทศในองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต และรักษาอิทธิพลของสหภาพโซเวียต สถานการณ์ในยุโรป กลุ่มประเทศในยุโรปตะวันออก อยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียต และกลุ่มประเทศในยุโรปตะวันตก อยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกา ต่อมาสหภาพโซเวียตได้พยายามเข้าแทรกแซงอำนาจในยุโรปตะวันออก เช่น การเข้าไปแทรกแซงสงครามกลางเมืองในกรีซ สหรัฐอเมริกาจึงเข้าไปขัดขวาง โดยประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมน ได้ประกาศหลักการทรูแมน ซึ่งประกาศต่อต้านการแทรกแซงของสหภาพโซเวียต สถานการณ์ในเอเชีย จีนแบ่งแยกออกเป็นสองประเทศ โดยฝ่ายคอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตุง ได้มีชัยชนะเหนือพรรคกั๋วมินตั๋ง จึงได้สถาปนาประเทศให้มีการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่วนพรรคกั๋วมินตั๋งภายใต้การนำของเจียงไคเชก ได้ไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เกาะไต้หวัน เรียกว่าสาธารณรัฐจีน โดยสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรให้การรับรองและเป็นสมาชิกถาวรของสหประชาชาติ เกาหลี ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เกาหลีถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน นั่นก็คือ เกาหลีเหนือ ภายใต้การสนับสนุนของสหภาพโซเวียตและจีน และเกาหลีใต้ ภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา ทั้งสองประเทศจึงมีความขัดแย้งด้านอุดมการณ์ทางการเมือง เวียดนาม ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน นั่นก็คือ เวียดนามเหนือที่เป็นคอมมิวนิสต์ ได้รับการสนับสนุนจากจีนและสหภาพโซเวียต และเวียดนามใต้ที่เป็นประชาธิปไตย ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร สงครามเวียดนามจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของสหรัฐอเมริกา เป็นผลให้เวียดนามสามารถรวมเป็นประเทศเดียวกันได้จนถึงปัจจุบัน การแข่งขันกันทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และการเพิ่มแสนยานุภาพทางทหาร ในปีคริสต์ศักราช 1949 สหภาพโซเวียตทดลองนิวเคลียร์สำเร็จ ทำให้มีศักยภาพทัดเทียมสหรัฐอเมริกา ทั้งสองฝ่ายจึงเร่งแข่งขันกันพัฒนาศักยภาพทางทหารเพิ่มขึ้น ต่อมา สหภาพโซเวียตสามารถส่งดาวเทียมสปุตนิก 1 และสปุตนิก 2 พร้อมสุนัขชื่อไลกาไปสู่อวกาศและโคจรรอบโลกได้สำเร็จ การสิ้นสุดสงครามเย็น เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในสหภาพโซเวียต ในสมัยของมีฮาอิล กอร์บาชอฟ ขึ้นเป็นผู้นำสหภาพโซเวียต โดยได้ประกาศนโยบายปรับปรุงเศรษฐกิจและสังคมของสหภาพโซเวียต หรือที่เรียกว่า นโยบายเปิดปรับ เพื่อปฏิรูปการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น นอกจากนี้ สหภาพโซเวียตยังเปิดความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ประกาศไม่แทรกแซงการเมืองภายในยุโรปตะวันออก เป็นผลให้ประเทศที่เคยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของโซเวียต เรียกร้องการปกครองตนเอง และแยกประเทศออกจากสหภาพโซเวียต โดยสหภาพโซเวียตก็ไม่ได้ส่งทหารเข้าปราบปรามแต่อย่างใด จึงเป็นผลให้สหภาพโซเวียตล่มสลาย และถือเป็นการสิ้นสุดสงครามเย็น ผลของสงครามเย็น 1. ประเทศต่างๆ ปรับระบบการปกครองและระบบเศรษฐกิจใหม่ จากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ถือเป็นชัยชนะของระบบทุนนิยม และเห็นว่าการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยนั้น เป็นการปกครองที่ดีที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน 2. ความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผลจากการแข่งขันกันระหว่างประเทศมหาอำนาจ ทำให้โลกมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง จนก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ในปัจจุบัน ก่อให้เกิดคำที่เรียกว่า โลกที่ไร้พรมแดน 3. ประเทศสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศอภิมหาอำนาจของโลก